สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Visual Gamer นะคะ และวันนี้พวกเราจะมาแนะนำ ห้า เกมมือถือฟรีน่าเล่นที่พวกเราอยากแนะนำกันบน iOS และ Android กันค่ะ เดี๋ยวนี้มีเกมมือถือออกมามากมายหลากหลายรูปแบบให้พวกเราได้เล่นกันอย่างไม่ขาดสายเลยนะคะ ซึ่งแต่ละเกมนั้นกลับพัฒนาออกมาเพื่อตอบโจทย์กลุ่มคนทั่วไปมากยิ่งขึ้น และมีเกมสนุกๆโดนใจอีกเพียบที่รอให้ทุกคนได้ลองเล่นกันค่ะ คราวนี้พวกเราก็จะมาแนะนำ ห้า เกมมือถือฟรีน่าเล่นที่พวกเราอยากแนะนำบน iOS และ Android ใน part ที่ ห้า ให้เพื่อนๆได้สนุกกันอีกค่ะ จะมีเกมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้น เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะคะ Zombie Anarchy War and Survivor ใครที่ชื่นชอบเกมแนววางแผนบวกกับรูปแบบเกมอันน่าตื่นเต้นที่คุณจะต้องเอาตัวรอดจากเหล่าซอมบี้แล้วแล้วก็ พวกเราขอแนะนำเกม Zombie Anarchy War and Survivor เกมแนว Strategy จากค่าย Gameloft ที่ผู้เล่นจะต้องสร้างถิ่นฐานพร้อมป้องกันฐานด้วยทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดในโลกที่เต็มไปด้วยเหล่าซอมบี้ ซึ่งเป็นเหตุมาจากผลของอัญมณี Bloodstone ที่เข้าแทรกแซงทรัพยากรบนโลก จึงทำให้คนนั้นกลายเป็นซอมบี้หลากหลายประเภท โดยผู้เล่นนั้นจะต้องรวบรวมเหล่าผู้รอดชีวิตที่มีความสามารถอันหลากหลาย เพื่อออกตามหาทรัพยากรมาประทังชีวิต แถมเกมนี้ยังมีระบบที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นระบบสงคราม ระบบ พี วี พี ที่คุณจะได้สร้างกองทัพเพื่อ fight กับผู้เล่นอื่นแบบเรียลไทม์ โหมดกำจัดซอมบี้ รวมไปถึงระบบอาวุธที่คุณจะได้สังหารซอมบี้เพื่อปลดล็อกอาวุธต่างๆอีกด้วยค่ะ Micro Machine เกมการแข่งขันรถไซส์มินิที่จะพาผู้เล่นเข้าไปสัมผัสกับการแข่งรถอันสุดป่วน โดยเกมนี้ได้นำเอาเกมรถของเล่นในยุค เก้าสิบ มาปรับปรุงใหม่ทั้งระบบและภาพกราฟิกที่ดูสวยงาม และยังคงมีกลิ่นอายของความคลาสสิกอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ สำหรับเกม Micro Machine นั้นเป็นเกมแนว racing จากค่าย อี เอ Chillingo เกมที่ผู้เล่นจะได้สนุกไปกับการแข่งรถในสนามสุดแปลกที่มีให้เลือกเล่นมากกว่า สิบแปด ชนิด พร้อมระบบการเล่นที่น่าสนใจในการเก็บกล่องไอเทมต่างๆเพื่อยิงถล่มใส่รถคู่ต่อสู้กันให้มัน แถมยังมีรถคันจิ๋วให้ผู้เล่นได้เลือกสะสมกันถึง เจ็ดสิบเจ็ด คัน นอกจากนี้ยังมีโหมดการเล่นที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นโหมดแข่งรถประชันความเร็วที่รถแต่ละคันนั้นสามารถโจมตีผู้เล่นอื่นได้ หรือจะเป็นโหมด battle fight กันกับผู้เล่นอื่น โดยการเก็บไอเทมที่ drop ในสนามเพื่อทำการกำจัดศัตรูพร้อมกับทำแต้มเพื่อชิงชัยชนะมาครอบครองอีกด้วยค่ะ Dead Ahead Zombie Warfare อีกหนึ่งเกมแนวซอมบี้ที่มาพร้อมกับรูปแบบเกมการวางแผนกลยุทธ์ในการเอาชีวิตรอดที่พวกเราขอเสนอให้เพื่อนๆได้ลองเล่นเกมนี้กันนะคะสำหรับเกม Dead Ahead Zombie Warfare นั้นเป็นเกมแนว Strategy วางแผนผสมผสานแนวเกมแอคชั่นที่จะพาผู้เล่นเข้าไปเผชิญหน้ากับฝูงซอมบี้ในรูปแบบ side-scrolling ที่มีภาพกราฟิกที่ดูสวยงามสไตล์การ์ตูน เกมนี้ผู้เล่นจะต้องปกป้องฐานที่มั่นของเราด้วยการจัดทีมเพื่อต่อกรกับฝูงซอมบี้รวมไปถึงเหล่าซอมบี้ระดับ Red ที่ดาหน้าเข้ามากันแบบยกโขยง ซึ่งเราสามารถเลือกตัวละครที่มีความสามารถด้านต่างๆ มาจัดการเหล่าซอมบี้เพื่อทำภารกิจตามที่ได้รับมอบหมายได้ ในส่วนนี้เราก็จะได้รับค่าประสบการณ์ เงินรางวัล และไอเทมต่างๆ ที่ใช้ในการอัปเกรดอุปกรณ์เพื่อเสริมความแกร่งได้อีกด้วยค่ะ Gear Club ถือว่าเป็นเกมแข่งรถที่หลายสำนักจับตามอง และได้กระแสความนิยมกันไม่น้อยเลยนะคะสำหรับเกม Gear Club หรือชื่อเดิมของเกมนี้นั่นก็คือ จี ที Spirit นั้นเป็นเกมแนว racing กับการแข่งรถสุดมันมาพร้อมกับระบบเกมที่ดูสมจริงและภาพกราฟิกที่ดูสวยงาม โดยผู้เล่นนั้นสามารถเลือกรถซุปเปอร์คาร์คันหรูชื่อดังต่างๆ มาปรับแต่งยกเครื่องในการเพิ่มสมรรถนะความเร็วไปจนถึงชิ้นส่วนแอโรไดนามิกเพื่อเตรียมลงสนามแข่งกันให้มัน แถมตัวเกมนั้นยังมีโหมดการแข่งให้เลือกเล่นมากมาย รวมไปถึงระบบ multiplayer ที่คุณสามารถประลองความเร็วกับผู้เล่นอื่นได้นอกจากนี้ผู้เล่นยังสามารถปรับแต่งโรงรถและเพิ่มความจุในการสะสมรถคันหรูของคุณได้อีกด้วยนะคะสำหรับใครที่เป็นคอเกมแข่งรถแล้วแล้วก็ขอบอกเลยนะคะว่าเกมนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะ Fatal Raid จากเกมบน พี ซี สุดมันมาสู่เกมบนมือถือที่ผู้เล่นจะได้สัมผัสไปกับเกมแนว shooting ที่มีจุดเด่นในเรื่องของการนำเทคโนโลยี Unreal Engine สี่ มาใช้ในการพัฒนาเกม ทำให้ตัวเกมนั้นมีภาพกราฟิกและเอฟเฟกต์ที่ดูสวยงามไม่แพ้เกมอื่นสำหรับเกม Fatal Raid นั้นเป็นเกมที่เราจะต้องเอาชีวิตรอดจากเหล่าซอมบี้หลากหลายสายพันธุ์รวมไปถึงเหล่าบอสสุดโหดที่ผู้เล่นจะต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีที่ดูมีเอกลักษณ์ โดยเกมนี้มีโหมดการเล่นให้คุณได้เลือกเล่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโหมดเนื้อเรื่องที่คุณจะได้ดื่มด่ำไปกับเรื่องราวอันเข้มข้น โหมด fight กับผู้เล่นอื่นแบบ ห้าต่อ ห้า ในรูปแบบเรียลไทม์ โหมดกู้ระเบิดยึดธงดวลกันมัน รวมไปถึงโหมด Survivor กับความท้าทายของเหล่าซอมบี้ที่ดาหน้ากันเข้ามาอย่างโหมกระหน่ำนั่นเองค่ะ
The bomb has been planted. Mission success. Headshot. Headshot.
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับ ห้า เกมมือถือฟรีน่าเล่นที่พวกเราอยากแนะนำบน iOS และ Android ที่พวกเราได้มาแนะนำกันนั้น เพื่อนๆอยากเล่นเกมไหนกันบ้างเอ่ยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากแนะนำเกมที่สนุกมากกว่านี้ก็สามารถมาพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ และใครที่ชื่นชอบคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเรากันด้วยค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ